สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ซาเฟเลน ยู เอส เอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนในประเทศไทยกำลังจับตามอง นั่นก็คือ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความอเนกประสงค์และการใช้งานได้ทั้งในเมืองและสายลุยแบบออฟโรด รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ดูทันสมัยขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์ Dynamic Shield ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่น กันชนหน้าและซุ้มล้อออกแบบให้ดูบึกบึน เหมาะกับการใช้งานหนักล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์พรีเมียม ด้านท้ายรถดูเรียบแต่แข็งแรงไฟท้าย แอล อี ดี ให้ความชัดเจนในเวลากลางคืน โดยรวมแล้วภายนอกของไทรทันรุ่นนี้ดูลงตัวทั้งความสวยงามและความทนทาน ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้สะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เบาะนั่งออกแบบตามสรีระรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับทางไกลและการใช้งานทุกวัน แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction ช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็วห้องโดยสารเงียบขึ้นลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การขับขี่สบายยิ่งขึ้นไม่ว่าจะใช้งานแบบครอบครัวหรือเชิงพาณิชย์ก็ลงตัว ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้พลังแรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกของหนักและการลากจูง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นบนถนนเรียบ แต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อเจอเส้นทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้ผู้ขับขี่เลือกโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นทางโคลนหรือเส้นทางออฟโรดหนักๆก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ เรื่องความปลอดภัย Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่สมัยใหม่ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวกล้องมองรอบคันและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในส่วนของราคาในประเทศไทยคาดว่า Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นในระดับที่แข่งขันได้กับรถกระบะในกลุ่มเดียวกัน โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อน ถือว่าเป็นรถกระบะที่ให้ความคุ้มค่า ทั้งด้านสมรรถนะความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้รอบด้าน ทั้งทำงานหนักขับในเมืองและออกทริปท่องเที่ยว Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากฝากติดตามช่อง ซาเฟเลน ยู เอส เอ สำหรับรีวิวรถใหม่ๆแบบละเอียดแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ซาเฟเลน ยู เอส เอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนในประเทศไทยกำลังจับตามอง นั่นก็คือ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความอเนกประสงค์และการใช้งานได้ทั้งในเมืองและสายลุยแบบออฟโรด รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ดูทันสมัยขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์ Dynamic Shield ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่น กันชนหน้าและซุ้มล้อออกแบบให้ดูบึกบึน เหมาะกับการใช้งานหนักล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์พรีเมียม ด้านท้ายรถดูเรียบแต่แข็งแรงไฟท้าย แอล อี ดี ให้ความชัดเจนในเวลากลางคืน โดยรวมแล้วภายนอกของไทรทันรุ่นนี้ดูลงตัวทั้งความสวยงามและความทนทาน ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้สะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เบาะนั่งออกแบบตามสรีระรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับทางไกลและการใช้งานทุกวัน แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยพร้อมหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction ช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็ว ห้องโดยสารเงียบขึ้นลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การขับขี่สบายยิ่งขึ้นไม่ว่าจะใช้งานแบบครอบครัวหรือเชิงพาณิชย์ก็ลงตัว ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้พลังแรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกของหนักและการลากจูง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นบนถนนเรียบ แต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อเจอเส้นทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้ผู้ขับขี่เลือกโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นทางโคลนหรือเส้นทางออฟโรดหนักๆก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ เรื่องความปลอดภัย Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่สมัยใหม่ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวกล้องมองรอบคันและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในส่วนของราคาในประเทศไทยคาดว่า Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นในระดับที่แข่งขันได้กับรถกระบะในกลุ่มเดียวกัน โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อน ถือว่าเป็นรถกระบะที่ให้ความคุ้มค่า ทั้งด้านสมรรถนะความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้รอบด้าน ทั้งทำงานหนักขับในเมืองและออกทริปท่องเที่ยว Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากฝากติดตามช่อง ซาเฟเลน ยู เอส เอ สำหรับรีวิวรถใหม่ๆแบบละเอียดแล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ซาเฟเลน ยู เอส เอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนในประเทศไทยกำลังจับตามอง นั่นก็คือ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความอเนกประสงค์และการใช้งานได้ทั้งในเมืองและสายลุยแบบออฟโรด รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ดูทันสมัยขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์ Dynamic Shield ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่น กันชนหน้าและซุ้มล้อออกแบบให้ดูบึกบึน เหมาะกับการใช้งานหนักล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์พรีเมียม ด้านท้ายรถดูเรียบแต่แข็งแรงไฟท้าย แอล อี ดี ให้ความชัดเจนในเวลากลางคืน โดยรวมแล้วภายนอกของไทรทันรุ่นนี้ดูลงตัวทั้งความสวยงามและความทนทาน ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้สะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เบาะนั่งออกแบบตามสรีระรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับทางไกลและการใช้งานทุกวัน แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยพร้อมหน้าจอ